สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเทคนิคแล้วก็ทิปดีๆในการใช้งาน Canva นะครับวันนี้ก็ยังคงอยู่ในเรื่องของการทำงานวิดีโอนะครับก็จะเป็นไตเติ้ลวิดีโอนะฮะแต่ว่างานตัวนี้นะครับผมอาจจะแบ่งการ ทำ tutorial ออกเป็นสัก 2-3 ตอนนะครับเนื่องจากว่ามันจะมีหลายเทคนิคที่ผสมผสมกันอยู่นะครับเดี๋ยวอาจารย์ลองดูตัวอย่างก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงฮะ นะฮะตัวอย่างตัวนี้นะครับก็จะมีซีนนะครับอยู่ทั้งหมดประมาณ 12 ซีนด้วยกันนะครับ 12 ซีนเนี่ยจะประกอบไปด้วยเทคนิคอยู่ 2-3 เทคนิคนะครับอันดับแรกเลยก็คือเทคนิคเรื่องของการสร้างตัว text นะฮะจะเห็นว่าตัว text เนี่ยจะมีลักษณะของการโปร่งแสงนะครับหรือโปร่งใสนะครับที่ทะลุไปเห็นถึง background ด้านหลังนะครับแต่ว่าบางส่วนก็จะเป็นส่วนที่เป็นสีขาวนะฮะมันไม่ได้ทะลุทั้งหมดนะครับ แล้วก็อันต่อมานะครับก็จะเป็นคล้ายๆกันนะฮะก็จะเป็นตัว ลักษณะของตัว text นะครับแล้วก็จะมีตัวการเจาะทะลุบางส่วนนะฮะของตัว text นะครับแล้วก็ตัวท้ายนะฮะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นตัวหนังสือนะฮะ welcome to แล้วก็จะเป็นการเปิดนะครับคล้ายๆตัว wipe นะฮะ มีเครื่องบินแล้วก็มีแถบสีแดงบินผ่านไปแล้วก็เปิดให้เห็นตัว Thailand นะฮะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีส่วนผสมระหว่างงานตัว text นะครับที่มีตัวโปร่งใสผสมกับตัวหนาตัวทึบนะครับกับตัวที่มีลักษณะการเปิด text นะฮะโดยเทคนิคการมีเครื่องบินแล้วก็มี แถบสีแดงบินผ่านไปนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมีการใส่เสียงนะฮะมีการใส่ดนตรีนะครับมีการใส่เอฟเฟกต์ของ เครื่องบินนะครับก็จะได้งานลักษณะแบบนี้นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะแนะนำเทคนิควิธีการทำงานแบบนี้ก่อนนะฮะแบบนี้ นะฮะโอเคงั้นเราจะทำยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับเราก็จะเริ่มจากการที่เราจะทำการไฟล์ นะฮะแล้วก็ new design นะครับแล้วก็เลือกเป็นวิดีโอเหมือนเดิม นะฮะเป็นวิดีโอเหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เดี๋ยวผมจะย่อตรงนี้ลงมานิดนึงนะฮะ เราก็มาหาตัวภาพก่อนนะครับ ไปที่ตัว Photo นะครับแล้วก็อาจจะเป็นหาภาพ พระบรมมหาราชวังอย่างนี้ก็ได้นะฮะแบบนี้นะฮะสมมุติ นี่นะฮะทีนี้เราก็จะขยายนิดหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราต้องการคือภาพเนี่ยนะผมจะแนะนำว่าเทคนิคเนี่ยนะฮะถ้าจะให้ดีเนี่ยมันก็จะเป็นเทคนิคที่ควรจะเลือกภาพที่เป็นท้องฟ้ามาด้วย นะครับเลือกภาพที่เป็นท้องฟ้าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเทคนิคการทำเขาเรียกว่าลบ background ของรูปออกบางส่วนนะฮะลบ background ของรูปออกบางส่วนเพราะฉะนั้นเรา crop ให้เรียบร้อยนะครับให้พอดีกับตัวเฟรมนะฮะ16:9นะฮะแบบนี้ นะฮะโอเค พอเราได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการไปที่จุด 3 จุดนี้ก็ได้ครับ duplicate นะฮะ duplicate รูปนี้ขึ้นมานะครับเราก็เอามาวางทับกันมันจะขยื่นนิดนึงนะฮะเอามาวางทับกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปที่ edit photo นะครับแล้วก็ background remover นะให้มันลบ background ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะลบท้องฟ้าออกไป แต่จะเห็นว่าเมื่อลบท้องฟ้าออกไปก็ดูไม่ต่างนะครับ ที่อย่างนี้เป็นเพราะว่าเรา duplicate ภาพมาทับกันแบบ 100%นะครับ เพราะนั้นส่วนที่ลบเนี่ยเราก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราก็พิมพ์ text นะฮะพิมพ์ text ขึ้นมานะฮะ แล้วก็เป็นตัว heading ก็ได้ นะฮะเป็นตัว heading นะครับนี่ แล้วเราก็ไปเลือกสีฟอนต์ผมจะเลือกเป็นสีขาวนะฮะเลือกเป็นสีขาวนะครับฟอนต์ก็จะ ฟอนต์เนี่ยแนะนำเป็นฟอนต์หนาๆ นะฮะหนาๆผมอาจจะเลือกเป็นฟอนต์ตัวนี้ นะครับ นะฮะแล้วเราก็พิมพ์คำศัพท์ลงไปนะฮะพิมพ์คำศัพท์ลงไปนะฮะยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นผมจะเป็น cap lock นะฮะ exploration นะครับ นี่ แล้วก็ขยายให้มันใหญ่ๆนะฮะแบบนี้ นะฮะ แล้วก็จะไปวางให้เป็นส่วนนะฮะเนี่ยให้วางตรงกลางก็ได้ครับ แล้วก็โดยสัดส่วนให้มันมี เห็นหลังคาวัดนะครับ กับบางส่วนของปีที่เป็นท้องฟ้านะฮะแบบนี้นะครับ เช่นกันฮะขั้นตอนต่อมาเราจะทำการ duplicate นะฮะตัวนี้ นะครับ duplicate ปึ๊บ แล้วก็เอามาวางทับกันเหมือนกับรูปภาพเมื่อกี้นี้ นะเหมือนกับรูปภาพเมื่อกี้นี้ หลังจากนั้นเราจะไปที่ Effect ครับ แล้วก็เป็นHollow นะครับ ก็คือทำให้มันเกิดการเจาะ นะฮะ แล้วก็เอามาวางทับกันอีกทีหนึ่ง นะฮะ เกิดการเจาะนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ดูไม่ค่อยต่างใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการทำให้มันเกิดการซ้อนทับนะฮะ ต้องใช้เทคนิคเรื่องของ layer นะครับ มาที่ position layer นะฮะ เราจะมี 2 ภาพนะครับ ก็คือภาพตัวนะฮะวัดนะครับวัดพระแก้วนะฮะที่มีการทำการremove background บางส่วนไว้นะครับ ให้เราทำการเลื่อน layer ขึ้นไปอยู่ระหว่าง นะฮะเห็นไหมฮะอยู่ระหว่าง ตัว text นะฮะอยู่ระหว่างตัว text นะครับสองชั้นวันนั้นพออยู่ระหว่างตัว text เราก็จะได้ text บางส่วนที่เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็จะมี การโผล่ของบางส่วนของวัดโผล่ขึ้นมานะฮะนี่ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่สร้าง text animation ได้น่าสนใจนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็อาจจะทำการ Copy นะฮะอันนี้เราจะมาสร้าง Animation ละนะฮะ Copy scene นี้ออกมาCopy scene นี้ออกมานะครับนี่แบบนี้นะครับ โดยที่ ในซีนแรกนะครับ เราก็จะมาทำการเลือกนะฮะกด Ctrl ค้างไว้นะฮะเลือก 2 ตัวนี้ นะฮะเลือก text 2 อันนะครับ แล้วก็ move ขึ้นไปตรงๆนะ move ขึ้นไปตรงๆ อย่างนี้ นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเปลี่ยนนะครับที่เป็น นะครับใช้ Effect นะครับ Transition Match and Move นะฮะ Match and Move นะฮะแบบนี้ นะครับนี่ นะฮะเราก็จะได้ออกมา ปึ๊บ นะครับทีนี้ตัวฉากจบนะฮะตัวฉากจบนะครับเราก็จะทำการ Copy ตัวที่ 2 ออกไปเป็นตัวที่3นะฮะเราจะทำให้เกิดการขยายออกนะฮะขยายออกนะครับก็เรียกไปเป็น text zoom out นะฮะ text zoom out ก็ไปเหมือนเดิมครับไปที่ position นะครับไป layer เลือก 2 ตัวนี้ นะตัว text ทั้ง 2 ตัวนะครับแล้วก็ย่อนะฮะให้เรามาคลิกตรงนี้ฮะ นะครับคลิกตรงนี้นะครับตรงนี้เราสามารถจะเลือกทำการขยายระหว่างตัว thumbnail กับตัวหน้างานได้นะครับก็โดยการคลิกสลับเนี่ยเป็น zoom page นะฮะ ผมก็จะเลือกเล็กลงมาแบบนี้ นะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการขยายให้เรามองตัว O นะฮะตัว O เป็นหลักนะครับ ขยายผมจะให้ภาพเนี่ยมันขยายออกมาที่ นะฮะ เป็น zoom out นะฮะ text ที่เป็นตัว O นะครับตัวนี้เป็นหลักเลย นี่ประมาณนี้นะครับฉะนั้นเราลองแล้วก็ปรับตัว ข้างล่างนะครับเป็น Match and Move นะฮะเราก็จะได้เทคนิคของการ Zoom out นะฮะเทคนิคของการ Zoom out นะฮะของตัว Animation Text นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะมี 2 เทคนิคนะฮะเทคนิคแรกก็คือเทคนิคของการสร้างนะฮะตัว transparency ของ text บางส่วนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่เทคนิคที่มันเป็นการ zoom out ออกเพื่อมาเล่น ลูกเล่นนะครับของการทำงานวิดีโอ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้นะครับ2เทคนิคละนะครับนี้เวลาที่เราทำซีนต่อไปนะฮะเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนฉากแล้วก็ใช้เทคนิคนี้นะครับมาทำต่อกันไม่ว่าจะเป็น exploration นะครับ adventure หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อาจารย์จะสามารถนำมาใส่ได้นะครับเพราะนั้นในคลิปหน้านะครับผมจะแนะนำวิธีการทำเปิด text นะฮะที่จะเป็นตัวสีแดงแล้วก็มีตัวเครื่องบินวิ่งผ่านแล้วตัวคำว่า Thailand จะโผล่ออกมาที่เป็น layer ด้านหลังนะครับอันนี้จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับแล้วเราจะรวมทั้ง 2 เทคนิคนี้นะครับมาผสมกันแล้วก็สามารถสร้างเป็นไตเติลวิดีโอที่สมบูรณ์ได้ 1 อันนะครับในรูปแบบที่น่าสนใจนะครับก็ทดลองทำในเทคนิคแรกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันใน EP ที่2นะครับสำหรับวันนี้คงมีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ